สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา สอนทำ ไม่เชิงสอนนะครับก็ทำไปครึ่งนึงนะ ก็ เนื่องจากสายฉีดน้ำความดันแรงดันสูงนะที่บ้านนะเสีย นะมีรอยแตกนะฮะแล้วก็เราก็ทำการตัดนะครับ ซื้อเหล็กทองเหลืองก้างปลานะข้อต่อทองเหลืองก้างปลานะครับ ไปดูที่ไทยพัสดุนะครับ ชิ้นละ20หรือ30 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ไปดูได้เลยนะเราเข้ามาก็เราก็ดูข้อที่เราตัดห่างจากส่วนที่แตกนะครับ ส่วนที่แตกของผมก็เป็นตรงนี้นะแตก เราตัดทิ้งนะครับ เมื่อตัดทิ้งแล้ว เราเนี่ยมาใส่นะใช้แรงอัดสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาดูต่อนะครับ ต่อจากที่ผมทำนะยังไม่เสร็จนะครับ ต่อไปเราก็เอาแหวนนะครับไม่ใช่ก็ที่รัดท่อนะครับ มาขันนะครับผม ครับผมเมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างขันแน่นมากเลยนะครับ ชิ้นนี้นะครับก็อยู่ประมาณได้43 บาทนะครับ ก็ทองแดงทองเหลืองข้างในนะครับ ก็เป็น ท่อต่อลมนะครับ ไปดูที่ไทยพัสดุนะครับ20 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับ นี่นะครับ ต่อเลยนะครับคนละเส้นนะครับ จะได้ไม่เข้าใจผิด นี่ครับ ต่อนะครับ เส้นเดิมนะครับ นี่นะครับข้อที่เราต่อเมื่อกี้นะฮะไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะฮะ เส้นเดียวนะครับเส้นเดียว นะ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะ โอเคครับ ก็งบก็ประมาณ ไม่ถึงร้อยประมาณ ข้อนั้นถุงหนึ่ง4 ชิ้นมี4 ชิ้นก็40 บาทตกชิ้นละ10 บาทนะครับ ชิ้นละ10 บาท ละ10 บาทนะครับก็2 ชิ้นกับนะอีกชิ้นหนึ่งก็40 บาทนะ โอเคครับ